คืนนี้ ก็ ก็ด้วยความที่หลายๆคนรู้เนาะว่า ว่าอั่น ปกติยูทูบเบอร์ก็สิหลายคันคันเป็นอันนี้ปกติ เออก็สิเข้ามาหาเราบัดนี้ อั่นก่อนหน้านี้มันก็มันมันก็มีคนในวงนี่ล่ะเพิ่นถ่ายไปแล้วแบบมันมันติด
อืม
คือคือบางทีเวลาแอนบ่ยิ้มอะ หน้าแอนมันสิยากพี่น้องบ่ค่อยบ่ค่อยสวย
อืม อืม มันก็เป็นการทำงาน
เออแม่แม่แอนน่ะ เป็นคนที่บอกว่ายิ้มแน่ลูก บางทีปากปากเวลาหน้าหน้านิ่งอะสิเป็นคนหน้ามันมันมันบ่เป็นตาเบิ่งระหว่างซี้
โอ้คือกันหมดนั่นล่ะผู้ใดก็
แต่จริงๆแต่จริงๆบางทีอ่ะมันไม่ได้มีอะไรนะคะ การที่เราหน้านิ่งบางทีหนึ่งเราทำสมาธิสองเขามีความกังวลอยู่ในใจ
อืม
หลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็น
แล้วเราเหนื่อยด้วย
เวลา เวลาแล้วก็คือคือเฮารู้ว่าเราต้องใช้ใช้พลัง
แต่ออก ออกไปหน้าเวทีก็คือมันไม่มีอาการแบบนี้เลย
ถูก ไม่มีเฮาเฮาสิหน้าบูดบ่ได้
มุ หลายคนบอยก็ไปดูข่าวคอมเมนต์ดราม่า
อืมอืม
ทำไมไม่แยกแยะว่าหมู่เจ้าเบิ่งคลิปนั่น คือมันเป็นคลิปข้างหลัง
แม่น
เออ เฮ็ดให้เบิ่งน่ะ มันก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจ เราเป็น เราเป็นคนคือกัน
เออ
เราเป็นคนคือกัน เหมือนกัน แต่ว่าออกสู่หน้าเวทีอะ ผมบ่เคยเห็น แอน อรดี เอาอารมณ์แบบทั้งหลังไปใส่กับหน้าเวทีเลย ทุกที่คือเขาเต็มหมด
แล้ว
แม้กระทั่งบางครั้งเนี่ย ผมเนี่ย ถ้าวันไหนที่ผมเหนื่อย ผมไม่มีเสียง ผมยังรู้สึกจ๋อย
อืม
เออ แต่แอน อรดีแบบ คือเรา ผมบ่ได้ อันนี้คือบ่ได้ญ้องแฟนเจ้าของเด้อ คือแบบ คืออยู่ต่อหน้าที่เป็นการแสดง แต่อันนั้นมันเป็นคลิปข้างหลัง
อืมอืม
เออ น้องก็เฮ็ดให้เบิ่งโดยที่บ่ได้มีเจตนา แต่ว่า แต่ว่าคือพอมีดราม่าขึ้น บอยก็เข้าใจว่าคนที่เขา คนที่เขาบ่มักอยู่แล้วอะ
อืมอืม
มันจำเป็นนะครับ คนที่เขาไม่ชอบอยู่แล้ว เขาก็
เฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มัก
คิดเออเขาก็คิดไป
อืม
ถ้าคนที่ฮัก เขาก็ต้องเข้าใจ โอ้ ป๊าด ขนาดน้องแล่นสองงานปานนั้น
หน้าเวทีคือเต็มที่ถ้าว่า
เออ
เออเราอยากให้เห็นตรงนั้น
แม่ก็ต้องมองไปจั่งซั้น
บ่แม่นแต่แอนหรอกค่ะ ผู้ใดก็เป็น พี่น้องลองไปเบิ่งศิลปิน
อืมทุกคนศิลปินทุกคน
ทุกคนผู้ใดก็เป็นบ่แม่นแต่แอน แต่ว่าในช่วงนี้ แค่เราอยู่ในสื่อตรงนี้เฉยๆ แต่ทุกคนก็เป็นเหมือนกันบ่ว่าสิเป็นระดับใดแล้วเพิ่นก็เป็นคือกันค่ะหนูไปเบิ่งคักแล้วข้อยหั้งเคยไปนำเพิ่นมาข้อยหั้งรู้จัก แต่ว่าคือหมายถึงว่าเวลาเวเวลาอันมื้อนี้ เออ ลูกน้องกับลูกน้องเจ้าก็ไปถ่ายถ่ายคลิปก็ว่าสอบเป็นจั่งใดได้นอนบ่จั่งแม่แดงจั่งซี้ก็อยู่ห่างๆแบบเป็นจั่งใด
อืม เจ๊แดงก็หาข้าวหาอิหยัง
โอ้ยแม่อัน สวดอัน บ่ได้นอนเลยเพลงก็บ่ได้ซ้อม อันสู้ๆเด้อได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกเก่งดอกบัดนี้เฮาสิขึ้นเวทีก็สู้ๆเด้อซ้อสู้ๆเด้อคือคือทุกคนก็ให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่าแบบ
แม่ป๋า
คือ เฮาเฮาสิบ่ค่อยแบบอยากอิหยังหลายเด้คันคันซัวเฮาตอบนี่น้ำตาเฮาสิไหลทันทีเลยเฮาสิ
อ้าว มัน
เฮา
มันอยู่ในใจอยู่แล้ว
แม่นเฮาอยู่ในใจเฮาก็เลยแบบเก็บอาการเฮาก็แบบ
อืม
ฮึบคือเฮาสิรู้ว่าข้างในข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างหน้าเวทีกับการรับมือกับใดๆก็ตามแต่ แต่ว่าเฮาเฮารู้ว่าพลังงานเนี่ย หน้าเวทีได้ใช้หลาย กินข้าวต้องกินให้อิ่ม พอเฮารู้ว่าข้างหน้าเวทีมันมันมันเมื่อยอีหลีมันมันมันได้ใช้ทุกอย่าง มื้อใดบ่ได้กินข้าวนี่ โอ๊ย เอาพลังที่เหลืออยู่ขึ้นมาสู้
เออ นั่นแหละ พอ พอมีคลิปนั้นน่ะ
อืม
มันก็จะมีคนที่เขาไม่รักเรามันก็ธรร่มดาเนาะ
ใช
มีคนฮัก มีคนซัง เราสิไปเฮ็ดให้คนฮักหมดบ่ได้ พอมีคนมาฮัก เอ่อ คนบ่ฮักเราเริ่มเข้ามา พี่น้องผู้เป็นแฟนคลับผู้ฮักเราก็ต้องจับมือกันแน่นๆ แล้วก็เป็นกำแพงซอยกันไว้
แม่น อืม
นะครับ ซอยกันไว้ เพราะว่ามัน มันเป็นช่องทาง เพราะว่าถ้ามันมีคนหนึ่งมันสิมีคนที่สองมา
แม่น
เราก็บ่ต้องไปอิหยังดอก บางเทื่อมันก็สุดวิสัย ถ้าคนที่เขาไม่รักเราทำดีแทบตายเขาก็ไม่รัก ถ้าคนที่เพิ่นสิฮัก
อืม
เออ เพิ่นก็ต้องรู้และเข้าใจ แล้วผมก็เชื่อว่าบอยและแอนเนี่ย คือพยายามที่สิทำดีในทุกๆอย่าง เก็บทุกอย่าง แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันได้หมดจัดการทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วนะครับ
ดีที่สุด
โดยในความผมเป็นคนกตัญญูเลยครับ แอนก็เราสำนึกอยู่ตลอด เพราะว่าแฟนคลับ เราถึงมาถึงทุกวันนี้ หลายคนแบบเว้าคือจัง คือคอมเมนต์ไปแบบมันบาดหัวใจผมแห้งเด้
เออ
ไม่ได้รู้จักกัน ไม่เคยรู้จักกันเลย แต่ว่าพยายามสรรหาคำเอียงที่มันเกินไปหรือเปล่า เฮาเลวร้ายขนาดนั้นบ่ เออ เฮาป๊าด เฮาเลี้ยงดูปูเสือคนหลายปานนี้ กินทานทำบุญหรือใช้ชีวิตโดยมีคิดว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่ แต่ว่าบางคอมเมนต์เนี่ยแค่เห็นคลิปสั้นๆ เขาก็เขาอันนั้นคือแสดงว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้เราเสียใจ แล้วก็ตั้งใจที่จะ คือมีความแอนตี้เขาอยู่ในใจเขาจึงปล่อยออกมาแบบนั้น ทุกคนก็ปล่อยผ่านนะครับ
มุมมองเนาะ
ในใน เราพอเราเจอโมเมนต์นั้น เราเจอแบบนี้ พวกเราคนที่รักกันเราต้องจับมือกันแน่นๆ เรามีกันไม่เยอะนะครับ
หนูจะบอกว่าลืมไม่ได้ เราสิลืมได้จั่งใดก็ในเมื่อเราเกิดมาจากนี่
อืม
เกิดมาจาก เราเกิดมาจากตรงนี้ เกิดมาจากแรงสนับสนุนจากแฟนคลับ จากแฟนเพลงที่เพิ่นสนับสนุนเรา แล้วถามว่าเราสิได้ลืมได้จั่งใด สิเอาหยังมาลืม คือทุกคนทุกที่มัน เอ้า มันลืมบ่ได้เดะ
อืม
คือจั่งเราลืมพ่อลืมแม่เราบ่ได้นี่ล่ะ คือกันเลย
<chuckles>
อันนั้นก็คือบุญอันนี้ก็คือบุญคุณ
อาอารมณ์เดียวกัน
ใช่ เป็นอารมณ์เดียวกัน
อัน คลิปนั้นก็บ่ บ่มีหยังก็แค่ อั่น ขึ้นมาเทิงเวทีแล้วก็คือเขาก็ทำสมาธิ
เออ
ศิลปินนักร้องเนี่ย ต้องทำสมาธิคนเป็นสี่ห้าพันอยู่หน้าเวที หนึ่งล่ะ คันบ่มีสมาธิเจ้าก็ควบคุมสถานการณ์บ่ได้ บางครั้งผมยังสรวนนะ บางทีถ้ารีบๆขึ้นไปแล้วออกไปหน้าเวทีเลย คนอื่นไปไสบ่มีสมาธิย่างไปเลย
แม่นแม่น
ย่างไปเลยโดยจริงๆเราต้องคำนึงถึง
ตอนนี้อะเป็น
เออ
คือจั่งบางคน อั่น
เฮาก็เผลอเว้านำเพิ่น
จับแล้วจับอีกจับ จับแล้วจับอีก จับมือบางคนเมา เรารู้ว่าคนเมา เออ เราอย่าจับเด้อ เรา เรา สว่าเพิ่น
ต้องมีสมาธิเออ
เออเรา เรา เรา อั่น เราเห็นเพิ่นมาจับแล้วบัดนี้ เพิ่นย่างมาอีกมาจับมือเราไปลงไปจับเพิ่นอีกเดะค่ะ คือหมายถึงว่าเรา
แม่น
มันมันไม่มีสมาธิจริงๆในการ
เรา มันก็แค่ อั่น บ่ ก็บ่แม่นหน้ายากเดะ ก็หน้าปกติ
แม่น
แเตรียมเพื่อที่จะออกไปร้องเพลง มันก็บ่ได้มีหยังเลย
แล้วก็อีกอย่างที่จะอธิบายก็คือ แอนจะบอกว่าในแต่ละวันน่ะ สถานการณ์เหตุการณ์ที่หลายคนยังไม่รู้อ่ะ มันมีเรื่องราวของมัน คือจังมื้อนั่นเกิดเหตุการณ์นี้ยังขึ้นหูบอคืออยู่ดีๆ เพิ่นมาบอกว่าใจเกินร้อยอาจจะต้องเลิกเที่ยงคืน
อืม
อ้าว ซึ่งมันเป็นเวลาปกติแอนน่ะขึ้นเวทีอยู่พุ่นน่ะสามทุ่มครึ่ง
ครับ
ขึ้นเวทีอยู่น้ำยืนสามทุ่มครึ่งบัดนี้แอนก็กะเออแอนก็ต้องกะว่าขึ้นขึ้นเวทีอยู่น้ำยืนแล้วแล้วแอนต้องไปแอนต้องไปงานอยู่มื้อนั้นก็คือเป็นงานสุดท้าย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ ครับ
ไปหาอ้ายเป็นงานสุดท้ายบัดนี้บ่แม่นทางอ้ายเปลี่ยนเวลาแอนก็เลยต้องไปยื่นเวทีอันขอขอเวลาอยู่ทางน้ำยืนน่ะขอเลื่อนเวลาอีก
ขอเลื่อนอำเภอน้ำยืนไปสี่ทุ่มครึ่ง
เพื่อที่จะขอขึ้นก่อนบัดนี้พ่อขึ้นก่อนเอาอ้ายเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเอาบัดนี้เจ้าประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งเพิ่นเลยโทรมาบอกว่า
เออ
อ่าถ้างั้นขอเริ่มสองทุ่มแล้วเลิกประมาณไม่เกินตีสอง
ตีสาม อ่า
อ้าวมันก็เลยเป็นเดึกขึ้นไปอีก แล้วแอนน่ะ ในความกังวลคือแอนกลัวคนที่น้ำยืนน่ะรอแอน
เออ แล้วก็
แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าแอนเกือบไปไม่ทัน
เสี้ยววินาทีอีหลี
แมนคือคันนักร้องน้องเวฟเนี่ยลองถ่ายแอนอีกเพลงหนึ่งอ่ะคือมีมีเฮเลยมีแบบว่าเขาเขาโฮเลยน่ะ
อืม
ทุกคนรู้ไหมว่าทุกอย่างมันเป็นมันเป็นข้อขาดบาดตายอีหลีอ่ะสำหรับแอนคือ คือเราอยากทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุด แต่ว่ารู้ไหมว่าความกดดันและ และอยู่ตรงนั้นเราต้องเจออะไรมาบ้างอย่างเงี้ยแล้วหน้าเวทีเฮาต้องเฮ็ด
ตรงตรงใจเกินร้อย เฮาก็คิดอีกเดะบัดนี้ว่าสิมีคนมาไปให้เล่นตะเว็นปานนั้น
อืม แมน
แล้วสม สมมุติว่าแอนไปแล้วอะ ก็คือ ก็คือ บางคนเพิ่นมาดึกก็หมายความไม่ได้เห็น
ถูก
เออ มันคิด โอ๊ย ทุกคนพี่น้อง เราต้องเข้าใจกัน มัน มันเชื่อมั่นโลดว่า ผมอะกับแอน
อืม
จะจัดการทุกอย่างให้มันดีที่สุด แต่บางครั้งด้วยความที่เวลาและสถานการณ์มันบีบบังคับ มันก็สิ่งที่แสดงออกไปคือมันก็คือที่สุดแล้ว
อืม
นะครับ ภายใต้นั้นมันอาจจะมีอิหยังมากมายที่แบบ มันก็จัดการได้ดีสุดส่ำนั้นน่ะ
หลังม่าน หลังม่านเนี่ย คือเฮาเป็นอิหยังเฮาบ่รู้ดอกค่ะ เฮาเฮามีเรื่องหยังก็ตามแต่แม่นสิทะเลาะกันแม่นสิแบบ มีเรื่องอิหยังบ่สบายใจก็ตามแต่แต่ว่าหน้าม่านน่ะหน้าเวทีคือมันมันต้องเต็มที่และที่สุดแล้ว แอนบ่เคย แอนจะลืมทุกอย่างแอนถึงบอกว่าเวลาการทำงานแอนมีความสุขมาก เวลาแอนได้เฮ็ดงาน
เพราะว่าลืมทุกอย่างหมดเลยไว้ข้างหลัง
แม่นคือคือคือเฮาบ่ได้บ่ต้องบ่ต้องเอาเรื่องใดๆมาคิดเลย แต่พอเราผ่านหลังม่านมาต่อให้เสร็จงานเนี่ยอะเสร็จงานบางทีลงเวทีมา มีคนมาถ่ายทั้งหลังถ่ายข้างหลังเนี่ย คือเอาแล้วเริ่ม ทุกๆอย่างมันก็จะเริ่มกลับเข้าสู่โหมดชีวิตจริง โหมดชีวิตปกติที่ที่เกิดขึ้นจริง ชีวิตของคนเฮาแต่ละมื้อเนี่ย เจอปัญหาร้อยพันโอ้ยยิ่งยิ่งพวกพวกเฮาเฮ็ดงาน หลายๆคนคือกันค่ะเฮ็ดงานก็ต้องเจอปัญหา ข่อยรอเจ้าอยู่น้ำยืน
รู้เลยว่า มื้อนั้นทำเวลาคัก ข้อยยอมรับว่าเจ้าสองคนเก่งแรง ขอบพระคุณครับเนาะ นี่ล่ะคือคนเข้าใจแล้วก็คนที่รัก ส่วนที่มีคอมเมนต์ที่
อืม
ที่ ที่บ่ดีเนี่ย หมายถึงว่าเพิ่นก็บ่ได้รักเรา ฉะนั้นเราก็มองผ่านเด้อครับ แฟนคลับเรามีกันส่ำนี้ เราจับมือกันแน่นแน่นนะฮะ เรา
ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ
เออ เราบ่ เราต้องให้กำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้
อืม
ต้อมเอากันไว้ จับมือกันแน่นแน่นเด้อครับ บ่ต้องให้ผู้ใดไปไสนะครับ <laughs> คิดถึงบ้านนะ
ใช่ บางทีเรา เราแค่ที่พี่น้องได้เห็นอาจจะเป็นแค่ประมาณยี่สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวทั้งหมดในมื้อหนึ่ง
พี่เคยบอกเลยเด้ว่าให้จินตนาการเอา
อีหลีเดะ อืม
บางคนเป็นเจ้าของกิจการอ่ะมีลูกน้องกี่คนยี่สิบคนใช่ไหม
อืม
แล้วเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วลองมองมาที่บอยอ่ะสามร้อยคน แล้วมันต้องเคลื่อนย้ายอยู่ตลอด
อืม
เออ ต้องเดินทางตลอด ต้องรื้อ ต้องติดตั้ง ต้องอะไร ต้องควบคุมทุกอย่าง ต้องเอาผลงานเป็นประกันหน้าเวทีว่าในสมองของบอยอ่ะมันต้องคิดอะไรบ้าง
เราแทบสิบ่ได้ห่วงเจ้าของเลย สิ่งที่ห่วงตัวเองที่สุดคือ อย่าเจ็บท้องเด้อ อย่าปวดหัวเด้อมื้อนี้ อย่าเป็นนั่นเป็นนี่ อย่าปวดแอว อย่าปวดขาเด้อ คือขอให้มีแรงเฮ็ดงานน่ะ อีหลีเดะค่ะ ขอ ขอให้มีแรงได้ออกไป ได้ออกไปข้างหน้าแล้วก็เฮ็ดให้ดี แล้วก็ขอให้มีเสียงเด้อจั่งซี้แหม คือมันที่สุดแล้ว ห่วงเจ้าของแค่เรื่องนี้
เออ
แล้วก็แบบขอให้ไป ขอให้ไปในแต่ละหม้องอะ ปลอดภัย ให้ไปฮอด
ทันเวลาถูกใจเจ้าภาพถูกใจคนเบิ่ง
กลับบ้านเออทำเวลาแม่น ขอแค่นั้นจริงๆ แต่ละวันไม่ได้ขออะไรเลย
คือจั่งมื้อนั้นน่ะ พี่ไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์เขาโยนขวดขึ้นไป
อืม
จริงๆมันก็ไม่อะไรหรอก แค่คนเมาคนหนึ่งโยนขวด แต่ในความที่แบบว่า ความน้อยใจแหม มันแป๊บในใจเลยนี่เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดหยังน่ะนะ
อืมอืม
เออ เราก็รู้สึกน้อยใจว่า เอ้า เป็นหยังคือต้องมาเจอแบบนี้วะ จั่งซี้ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็มาเล่า พอดีเมื่อคืนเราก็นอน <laughs> คือนอนคือตายเลยเมื่อคืน
พลังเงียบ เชื่อ เชื่อว่าพี่น้อง มัน มันสิเป็นดาบของสองคมอยู่แล้ว เรื่องโซเชียลเนี่ย มันจะมีทั้งดีและไม่ดี
อืม
แต่ แต่เราต้องพร้อมที่จะรับมือกับมันอยู่เสมอ แต่ว่าบาง บางทีเรา เรา เราไปเห็นเนาะ บังเอิญอย่างเงี้ย หรือได้เข้าไปอ่านมันก็มี มันก็เรารู้สึกเป็นธรรมดาค่ะ
ถึงบ้านกินข้าวพักผ่อนนอน เหมือนเขาจะชวนผมไปไหนไม่รู้ ขอบคุณดาวหนึ่งพันดวงนะ
บ้านบักม่วงเนี้ยนี่แม่จวง
ผมเนี่ยหั้งบ่เคยแบบอิหยังเลยเดะ แต่ก่อนซีเรียสกับการทำงานตลอด แต่ว่าผมเป็นคนที่ทำงาน ผมบ่เคยร้ายบ่เคยดุแบบอิหยังลูกน้อง
แก้วแก้วกับพริกผงแหม
เลยเดะครับ เราก็อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้อง สิบ่มี สิบ่ได้มีสถานการณ์ อั่น คือในในในวงใจเกินร้อยสิบ่มีสถานการณ์ว่าหัวหน้าไปขี้โวยวายหรืออิหยังเลยเดะ คือผมพยายามที่จะ ใจเย็นจัดการทุกอย่างเพื่อที่สิให้ทุกคนได้รีแลกซ์กับการทำงาน
โอ้ยเราเราปล่อยเราปล่อยแบบทุกคนอิสระแห้งจนบางที่แอนแอนจนบอกเลยว่าพี่ก็ต้องคุยกับเขาบ้างดูแลเขาบ้างนะบางทีคุยกับเขาบ้าง
อือ <chuckles>
คือคือบางที่มันอิสระนะอิสระแบบ
เออ
การทำงานแบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีไม่ต้องกดดันอะไรคือทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองรู้เวลาก็คือทำทำทำเราหังบ่ได้ไปเว้านำเขาเลย
บ่ แล้วทีนี้ข้อยก็มามี โมเมนต์แบบได้มีคนหยอกตอนข้อยมีแฟนนี่ล่ะ ข้อยจั่งได้รีแลกซ์กับชีวิต หมู่เจ้าก็สิเห็นมุมที่ข้อยเป็นเด็กน้อย ที่คนติดตามข้อยบางคนก็ติดตามมานานเป็นสิบยี่สิบปีไม่เคยเห็นหรอก ผมสิเป็นคนที่แบบดูเรียบร้อยเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เว้าอิหยังนี่ เอาแต่ สาระมาเว้าตลอดนะฮะ แต่ข้อยตอนนี้ข้อยก็ห่าลางเที่ยข้อยก็เป็นเด็กน้อยครับ บางครั้งก็มี อะ โมเมนต์งอแง จวงกลับจั่งใดหรือนอนนี่ ของพ่อมีหยังบ่เทิงรถน่ะ